ปฐมบทสู่วิถีอนุตตรธรรม เป็นเวลานานแสนนานมาแล้ว ตั้งแต่แรกเริ่มเลยทีเดียว ก่อนที่จะเริ่มมีเวลา มีพระองค์ธรรม และไม่มีอะไรอื่นเลยนอกจากพระองค์ธรรม ยังไม่มีท้องฟ้า ไม่มีดาว ไม่มีเดือน และไม่มีดวงอาทิตย์ ไม่มีผู้คนหรือสัตว์ นกและต้นไม้ต่างๆ ไม่มีอะไรอีกเลยจริงๆ นอกจากพระองค์ธรรม พระองค์ธรรมทรงเป็นมหาสมุทรแห่งแสงสว่าง ที่เรียกว่าความรัก ในมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ มีหยดของแสงสว่างนับล้านล้านหยด ซึ่งหลับไหลอยู่ หยดเล็กๆของแสงสว่างแต่ละหยด ถูกเรียกว่าดวงญาณ หนึ่งในหยดเล็กๆเหล่านั้นคือเรา หลังจากช่วงระยะเวลาหนึ่ง พระองค์ธรรมประสงค์ให้มีจักรวาล พระองค์จึงส่งคลื่นพลังงานอันน่าอัศจรรย์จากตัวของพระองค์ จักรวาลจึงถูกหล่อหลอมขึ้นเป็นเรือนร่างจากคลื่นพลังงานเหล่านั้น มีท้องฟ้า ดวงดาว ดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์ พระองค์ทรงสร้างภูเขา หุบเขา และทะเลทราย มหาสมุทร ทะเลสาบ แม่น้ำ และลำธารมากมาย จักรวาลนั้นกว้างใหญ่ และสวยงามแต่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย จักรวาลนี้ยังไม่สมบูรณ์ ตราบใดที่ยังขาดสิ่งมีชีวิต พระองค์จึงส่งดวงญาณซึ่งเป็นบุตรของพระองค์ จากแดนนิพพานลงสู่อาณาจักรใหม่ บรรดาดวงญาณทั้งหลาย ต่างปิติยินดีทั่วหน้า เมื่อรู้ว่าจะได้ไปเที่ยวโรงละคร ที่พระองค์ทรงสร้าง พระองค์ทรงเรียกละครของพระองค์ว่าชีวิต แต่ทว่ายังมีญาณดวงน้อยๆ ที่ไม่ต้องการจะไป พวกเขาต้องการอยู่กับพระองค์ธรรม แต่พระองค์ธรรมทรงใช้อุบายบอกว่า คงเสียดายไม่ลงไป จะอดสนุกกับละครชีวิตที่พระองค์ได้ทรงเนรมิตขึ้นให้เป็นของขวัญ จากนั้นพระองค์ทรงทำเครื่องหมายบนดวงญาณ และให้สัญญากับพวกเขาว่า วันหนึ่งพระองค์จะเรียกหาพวกเขา และพวกเขาจะถูกนำกลับ พระองค์จึงทำเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ ให้แก่พวกเขาเป็นคำมั่นสัญญา ที่จะช่วยพวกเขากลับคืนสู่บ้านที่แท้จริง และมันก็เป็นไปตามนั้น ตามความปรารถนาของพระองค์ ดวงญาณทั้งหมดจากบ้านที่แท้จริงของเขา จนกระทั่งในที่สุด พวกเขาก็มาอยู่ที่ตรงนี้ มายืนอยู่บนเวทีของโลก โลกที่เราอาศัยอยู่ในขณะนี้ บัดนี้ เบื้องบนทรงมีมหาเมตตา โปรดประทานมหาธรรม อันสูงส่งล้ำค่าลงสู่โลกาสถาน เพื่อฉุดช่วยดวงญาณทั้งสามโลก สัญญาที่พระองค์ทำให้ไว้กับเรา ผ่านกาลเวลาอันยาวนานถึง 60,000 กว่าปี บัดนี้พระองค์ได้หย่อนสายทองธรรมนาวาลงสู่โลกมนุษย์ เพื่อรับดวงญาณของพระองค์กลับคืนบ้านที่แท้จริง วาระสามปลายกัปสุดท้าย ธรรมะกับภัยพิบัติจะลงมาพร้อมกัน ภัยพิบัติจัดการเก็บกวาดสะสางบัญชีหนี้กรรมเก่าครั้งยิ่งใหญ่ สำหรับผู้ที่มีรากบุญมาก่อน ชาตินี้จะได้รับวิถีธรรม และได้รับการถ่ายทอดไตรรัตน์ ซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าที่ฟ้าเบื้องบนได้ประทาน ให้แก่ผู้รับวิถีธรรม เพื่อบำเพ็ญขัดเกลาพุทธจิตญาณเดิม ฉะนั้น วิถีอนุตตรธรรมลงมาโปรดครั้งนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เราจึงเป็นผู้ที่โชคดี ซึ่งสามารถบำเพ็ญชาตินี้ สำเร็จชาตินี้ กลับคืนชาตินี้ เพราะจิตวิญญาณเรานั้นมาจากฟ้าเบื้องบนแดนนิพพาน ไม่ใช่ตัวละครที่จะต้องเวียนว่ายอยู่ในโลกนี้อีกต่อไป